สวัสดีครับพี่น้องในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาต่อในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองด้วยกันในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับยอห์นได้หนุนใจพวกผู้เชื่อว่าบาปของเขาได้รับการอภัยแล้วเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์แล้วต่อมาในข้อสิบสามข้อสิบสี่ที่เราจะดูด้วยกันวันนี้นะครับยอห์นก็จะหนุนใจผู้เชื่อสองวัยถึงความจริงในเรื่องการรู้จักพระเจ้าเดี๋ยวเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ในข้อสิบสามยอห์นบอกว่าท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านเพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล ต่อมานะครับท่านทั้งหลายที่เป็นลูกข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านเพราะพวกท่านรู้จักพระบิดาข้อสิบสี่ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านเพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลคำว่าบิดาเนี่ย ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าคงจะหมายถึงผู้เชื่อสูงอายุนะครับส่วนลูกๆนะครับหรือว่าลูกเนี่ย คงจะหมายถึงผู้เชื่ออายุน้อยแต่ถ้าไม่งั้นก็ อาจจะหมายถึงผู้เชื่อทั่วไปอย่างที่เราได้เห็นในข้อสิบสองครั้งที่แล้วนะครับซึ่งเมื่อยอห์นบอกว่าพวกท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลนั้นหมายถึงผู้ใดครับคำตอบอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนะครับที่ยอห์นเคยใช้ภาษาแบบเดียวกันเมื่อบอกว่าเราขอแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาลและต่อมานะครับเขาก็อธิบายเพิ่มเติมว่านี่คือชีวิตนิรันดร์ที่เคยอยู่กับพระบิดาแล้วมาปรากฏก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับยอห์นเขียนถึงลูกว่าพวกเขารู้จักพระบิดาและเขียนถึงบิดาว่าพวกเขารู้จักพระบุตรยอห์นกำลังเขียนถึงทั้งผู้เชื่ออายุน้อยและผู้เชื่ออายุมากว่าพวกเขารู้จักพระเจ้าพระเยซูได้อธิษฐานกับพระบิดาในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสามว่านี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวนั่นคือพระบิดาและรู้จักพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งพระองค์ทรงส่งมานี่เป็นความจริงเดียวกันที่เราเจอในหนึ่งยอห์นบทที่สองครับ ท่านรู้จักพระบิดาและรู้จักพระบุตรในคำอธิษฐานของพระเยซูพระองค์บอกว่าชีวิตนิรันดร์คือการรู้จักพระเจ้าพระบิดา และการรู้จักพระบุตรแก่นแท้ของชีวิตนิรันดร์คือการรู้จักพระเจ้าพระบิดาและพระบุตรที่สละชีวิตบนไม้กางเขนเพื่อเราถ้าเราเป็นคริสเตียนนะครับถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้ถูกนำเข้ามาอยู่ในวงสามัคคีธรรมของพระเจ้าผู้เป็นตรีเอกานุภาพถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็รู้จักพระเจ้าแล้วซึ่งคำว่ารู้จักเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่รู้จักชื่อเท่านั้นนะครับ นี่คือการรู้จักที่บอกเป็นนัยๆถึงความสัมพันธ์ เรามีสายสัมพันธ์กับพระเจ้าเราได้คืนดีกับพระองค์ผ่านทางการงานของพระเยซูในข่าวประเสริฐเราได้เป็นมิตรกับพระเจ้าแล้วเราได้เป็นลูกที่รักของพระองค์เรามีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้าผู้สร้างพวกเราแต่ว่าในทางกลับกันนะครับเมื่อก่อนพวกเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าเลยครับเราอาจจะรู้จักชื่อเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า แต่ในกาลาเทียบทที่สี่ข้อแปดเปาโลพูดกับคริสเตียนที่กาลาเทียว่าเมื่อก่อนท่านยังไม่รู้จักพระเจ้าก็คือก่อนที่จะมาเชื่อวางใจในพระเยซูเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับเราถูกตัดขาดจากพระเจ้าเราไม่ได้รู้จักพระองค์จริงๆแล้วในสองเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อแปดเปาโลได้บรรยายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาในอนาคตคือเขาบอกว่าพระองค์จะทรงลงโทษบรรดาผู้ที่ไม่รู้จักพระเจ้าและไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูเจ้าของเราเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับคนที่จะถูกลงโทษคือคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าแต่ความจริงที่ยอห์นหนุนใจผู้เชื่อในหนึ่งยอห์นบทที่สองคือว่าพวกเขารู้จักพระเจ้าแสดงว่าเราไม่ได้เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่จะถูกลงโทษเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเรารู้จักพระเจ้าเท่านั้นแต่ว่าพระองค์ทรงรู้จักเราด้วยในยอห์นบทที่สิบข้อยี่สิบเจ็ดพระเยซูบอกว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเราเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นก็ตามเราพระเยซูบอกว่าพระองค์รู้จักแกะของพระองค์ก็คือคนของพระองค์นั่นเองแล้วในกาลาเทียบทที่สี่ข้อเก้าเปาโลบอกว่าพวกท่านรู้จักพระเจ้าแล้วหรือที่ถูกก็คือพระเจ้าทรงรู้จักพวกท่านแล้วต้องมีทั้งสองอย่างนะครับเราต้องรู้จักพระเจ้าและพระองค์จะต้องรู้จักเราด้วยเพราะว่าในมัทธิวบทที่เจ็ดนะครับข้อยี่สิบสามพระเยซูจะพูดกับคนหลายๆคนที่อ้างเรื่องการรับใช้เรื่องการอัศจรรย์เรื่องต่างๆที่เขาที่เขาเคยทำในพระนามของพระเยซูว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยเจ้าคนทำชั่วจงไปให้พ้นพระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์ไม่รู้จักคนเหล่านี้เลยคนเหล่านี้เนี่ยอ้างว่าเขารู้จักพระเยซูแต่พระองค์บอกว่า ไม่ได้รู้จักพวกเขาเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูเราอยู่ในกลุ่มคนที่พระเยซูคริสต์ทรงรู้จัก รักและจะช่วยกู้ให้รอดในวันสุดท้ายพระองค์จะไม่ลงโทษคนที่พระองค์รู้จักและนั่นก็คือทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั่นเองในโลกนี้มีกลุ่มคนแค่สองกลุ่มนะครับคือคนที่รู้จักพระเจ้าและคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าพระเยซูตายและเป็นขึ้นมาจากตายเพื่อเราจะได้รู้จักกับพระเจ้าบางครั้งนะครับผู้เชื่ออาจจะรู้สึกว่า ไม่มีใครแคร์เราเราไม่ได้เป็นที่รู้จักเราไม่ได้เป็นคนที่คนอื่นอยากจะคบด้วยหรือไม่สนใจที่จะคบที่จะเป็นเพื่อนกับเราเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่สำคัญเลยในโลกนี้แต่ถ้าเราเป็นคริสเตียนครับพระเจ้ารู้จักเรา พระเยซูคริสต์รู้จักเราและพระองค์รักเราและความจริงนี้นะครับมีความสำคัญยิ่งกว่าการที่ทั่วทั้งโลกจะรู้จักเราอีกพระเจ้ารู้จักคนของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่ออายุน้อยหรือผู้เชื่ออายุมาก พระเจ้ารู้จักเราแล้วในที่สุดนะครับทุกอย่างมันจะออกมาดีเพราะพระเจ้ารู้จักเราเราเป็นคนของพระองค์และจริงๆแล้วนะครับถ้าเราเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าอยู่แล้วเราก็ควรอยากที่จะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น อย่างที่เปาโลเคยพูดในฟิลิปปีบทที่สามนะครับคือเปาโลต้องเป็นคนที่รู้จักพระเจ้ามากนะครับพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เปาโลนะครับคนที่เขียนพระคัมภีร์คนที่พระเยซูเคยมาปรากฏกับเขาระหว่างทางไป เมืองดามัสกัส คนนี้ก็รู้จักพระเจ้านะครับแต่เขาก็ยังพูดในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบว่าข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์คือในแง่มุมหนึ่งนะครับเปาโลรู้จักพระเยซูคริสต์อยู่แล้ว แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับเขาอยากรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นเขาอยากสัมผัสกับฤทธิเดชที่ทำให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายเขาอยากให้ฤทธิเดชนั้นเคลื่อนไหวในชีวิตของเขานะครับเขาอยากมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระเยซูก็คือการถูกข่มเหงเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์สำหรับเปาโลแล้วนะครับการรู้จักพระเยซูคริสต์ประกอบด้วยการดำเนินชีวิตตามรอยเท้าของพระองค์การมีประสบการณ์เหมือนกับพระองค์ คือมีประสบการณ์กับฤทธิเดชที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายมีประสบการณ์กับความทุกข์ยากที่พระเยซูเคยเจอเพราะเห็นแก่ความจริง เปาโลก็อยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์มากขึ้นผ่านทางสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องเราว่า เราอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆถ้าเรารู้จักพระเยซูคริสต์จริงๆเราก็ควรอยากรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น อยากจะหนุนใจพี่น้องเรานะครับที่จะใช้เวลากับพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัวให้เราใช้เวลาในพระคำของพระองค์โดยมีเป้าหมายที่จะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นให้เราใช้เวลาในการอธิษฐานโดยมีเป้าหมายที่จะรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ให้เราดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังพระเยซู เพราะเราอยากรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นให้พวกเราขอพระเจ้าเคลื่อนไหวในชีวิตของเราด้วยฤทธิเดชที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายให้เราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ที่ไม่ได้อาศัยกำลังของตัวเองแต่อาศัยกำลังของพระองค์ให้เราขอการเปลี่ยนแปลงที่มาจาก การเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราขอพระเจ้าขัดเกลาชีวิตของเราให้สะท้อนลักษณะของพระเยซูความรักของพระเยซูความอดทนของพระเยซูให้เรามีสิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะได้รู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นถ้าเราเป็นคริสเตียนนะครับเรารู้จักพระเจ้าอยู่แล้ว แต่การรู้จักของเรามันยังไม่ถึงที่สุดนะครับ เราสามารถที่จะได้ทำความรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบสามข้อสิบสี่หนุนใจเราว่า เรารู้จักพระเจ้าแล้วคือรู้จักพระบิดาและพระบุตรที่รักของพระองค์แต่ขอให้เราแสวงหาพระองค์ต่อไปให้เราทำความรู้จักกับพระองค์ต่อไปขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง